โอ้ได้หลายใบเว้ย <laughs>
เอาพอสมควรพอ
จ้า
เพราะ
เข้าไปนั่ง
มัน
มันรับตัวดีเหมือนกันนะ
โอ้ยธุระ
เออ
กำหนับเลย
มันรับตัวดี
ธุระกำหนับเดี๋ยวเมื่อคืนเมื่อ
ดูแล้วมันไม่
เดี๋ยวเมื่อแรงก็จะไปก็เถอะไป ไอ้มันด่านอีกแล้ว เอาเด้อแม่ยายนางเอ้ยมาขับมาพูดให้ลูกให้หลานเด้อให้คอง นี่ยังเกิดขึ้นเด้อไปคองคอง ไปคองมากคองให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเย็นเป็นสุขหลักให้ลาบด้วยคือ หวย ป้ายแดงนี่ละ
สาธุ
แต่บุญทางไป
เรามาจากเชียงใหม่เลยเหรอ
อืม
เดี๋ยว ล่าปูวี่แต่งงานจะเอาข้าวนี่เหรอไปแต่งงานให้ปูวี่
โอ้ยไปอิสาผู้ใหญ่พ่วงอยู่
เอา เอาข้าวนี่เหรอ
อิสาเจ้าบ่าวแน่นอน